ที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการ ปลดคนเหมือนกัน ขณะนี้โลกกำลังเกิดเหตุการณ์ที่ว่าเศรษฐกิจเริ่มขยับฟื้นตัว ต้องการคนเป็นจำนวนมากในบางธุรกิจบางสาขาแต่ไม่มีคนในขณะที่บางธุรกิจตัดสินใจชะลอรับพนักงานใหม่ก็เป็นการคุมต้นทุนอีกแบบหนึ่งแต่ในขณะที่อุตสาหกรรมธุรกิจที่อยู่มาแบบดั้งเดิม แล้วก็เป็นพื้นฐานของมนุษย์ได้ตัดสินใจปลดพนักงาน เพียงเพราะว่ากำลังปรับตัวเองไปสู่อนาคตแห่งรูปแบบธุรกิจใหม่ซึ่งพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนนั่นก็คือวงการอุตสาหกรรมยานยนต์ในสหรัฐอเมริกากำลังเข้าสู่ช่วงของการปลดพนักงานระลอกใหม่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้ว ถ้าใช้พูดซ้ำอีกทีหมายความว่าขณะนี้ในสหรัฐอเมริกากับอุตสาหกรรมประเภทยานยนต์ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมแบบดั้งเดิมกำลังก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนผ่านอย่างเร็วที่สุดหลังจากผ่านพ้นโควิดและกำลังอยู่ในช่วงเงินเฟ้อโดยการปลดพนักงานเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากในสายงานประเภทธุรกิจแบบเดิมๆของยานยนต์นะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Follow กดแชร์เพจ Facebook BTimes นะครับแล้วก็ใน YouTube ด้วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่ทำให้ขึ้นมาเป็นข่าวพาดหัวได้อย่างชนิดที่คนอเมริกันก็ตกอกตกใจเหมือนกันก็คือค่ายรถยนต์ที่มีชื่อว่า Ford Motor Ford Motor ประกาศเมื่อคืนนะฮะ ว่าในที่สุดเนี่ยนะครับแผนของการปรับลดต้นทุนและก็กำลังปรับองค์กรของตัวเองเนี่ยนะครับไปสู่รูปแบบทางธุรกิจของรถยนต์ในยุคใหม่เนี่ยก็คือจำเป็นจะต้องมีการปลดพนักงานทั้งหมด 8,000 คน และเป็นการปลด 8,000 คนซึ่งจะมีรายละเอียดออกมาภายในสัปดาห์หน้านี่เป็นการออกมาส่งสัญญาณเตือนแรกๆแล้ว Ford Motor บอกปลด คนอเมริกันที่ทำงานกับบริษัท Ford Motor เนี่ยนะครับซึ่งเป็นหนึ่งใน3รถยนต์ยักษ์ใหญ่ของทางอเมริกาเนี่ยถึง 8,000 คนและใน 8,000 คนเนี่ยจะเป็นการปลดทั้งพนักงานระดับบริหารไม่พอยังจะเป็นการปลดพนักงานที่อยู่ในสายพานการผลิตและก็เขียนต่อด้วยนะครับว่าพนักงานที่อยู่ในสายพานการผลิตที่ต้องถูกปลดคราวนี้จะเป็นพนักงานที่อยู่ในหน่วยงานธุรกิจที่ผลิตเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์สันดาปหรือเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน ดีเซลในปัจจุบันอันนี้ชัดเลยนะท่านผู้ชมครับอันนี้ไม่ต้องขีดเส้นใต้หรือว่าวงไว้เลยนะแสดงว่า Ford Motor ขณะนี้ หรือจะเหมือนกับบริษัทอื่นๆของรถยนต์ในขณะนี้กำลังตัดสินใจไปสู่การเป็นบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอย่างชนิดที่เต็มรูปแบบและเต็มสูบมากยิ่งขึ้นคือไม่ต้องรออะไรอยู่ต่อไปละนี่คือ Ford Motor ที่ประกาศเมื่อคืน คือ Ford Motor เขาประกาศอย่างนี้เนี่ยเขาไม่พอนะคือก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับก็มีค่ายรถยนต์ไฟฟ้า อันนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าด้วยซ้ำอันนี้คือเป็นรถยนต์ปัจจุบันที่ใช้สันดาปกำลังก้าวไปสู่ไฟฟ้าแต่ก็มีรถยนต์กระบะไฟฟ้ายี่ห้อดังในอเมริกาก็ปลดคนเหมือนกันอันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันทั้งที่เขาได้ก้าวไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมรุ่นใหม่แล้วว่าคนอยากใช้รถไฟฟ้าก็คือ Rivian ฟังชื่อดูแปลกๆคือส่วนใหญ่เวลาเราพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าในอเมริกาเนี่ยแบรนด์เดียวที่มาแบบปะทะหน้าเลยคืออะไรฮะเทสลาถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นรถ กระบะใช้งานเชิงพาณิชย์และเป็นไฟฟ้าและมี SUV ด้วยเนี่ยนะครับริเวียนเนี่ยเป็นค่ายรถยนต์กระบะไฟฟ้าที่ชื่อดังของอเมริกานะฮะริเวียนก่อนหน้านี้ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาจะลดต้นทุนครั้งใหญ่โดยการปลดพนักงาน700คน หรือคิดเป็นประมาณ 5% ของพนักงานทั้งหมดกว่า 14,000 คน ด้วยเหตุผลอะไรทราบไหมฮะ เพราะขยายตัวเร็วเกินไปครับฟังดูแล้วก็เหมือนมันไม่มีอะไรตรงกลางจริงๆนะฮะ ริเวียนเป็นค่ายรถยนต์ผลิตรถกระบะไฟฟ้าในอเมริกามาแต่ช้านานเนี่ยแต่บอกว่าวันนี้ต้องปลดคน700คนซึ่งคิดเป็น 5% ด้วยเหตุผลที่ว่าไอ้สายงานธุรกิจบางตัวเนี่ยมันขยายตัวเร็วจนเกินไป ที่เหตุผลที่มันขยายตัวเร็วจนเกินไปก็เพราะว่าขณะนี้เนี่ยด้วยการที่เศรษฐกิจของอเมริกาเริ่มจะเข้าสู่ภาวะของการส่อถดถอย เนื่องจากมีการเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยและเงินเฟ้อก็แพงในขณะนี้ต่อให้จะเป็นรถไฟฟ้าก็เหอะมันมีราคาแพง แม้ว่าพฤติกรรมมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมกลับมาอย่างกรณีตรงนี้แล้วคิดดูสิครับว่าแม้แต่ค่ายรถยนต์ ใหญ่ๆระดับฝรั่งเศสเนี่ยอย่างเช่นเรโนเนี่ยนะฮะอันนี้ยังไม่ถึงขั้นที่จะปรับตัวเองไปสู่รถไฟฟ้าอย่างเต็มรูปแบบเลยแต่ก็ต้องปลดพนักงานถึงประมาณ 30% เนื่องจากว่ายอดขายรถยนต์ทั่วโลกของเรโนเนี่ยตกต่ำถึง 30% และเรโนเนี่ยไปเสียตรงไหนรู้ไหมฮะ เพราะตลาดรถยนต์ในรัสเซียเนี่ยถือว่าเป็นตลาดเบอร์หนึ่งของเรโน และพอเกิดกรณีของการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต้องถอนบริษัทจากสัญชาติโลกตะวันตกออกจากตลาดของรัสเซียแม้ว่าเรโนจะเป็นของฝรั่งเศสและดูฝรั่งเศสเนี่ยดูจะเป็นเพื่อนซี้ไกลๆกับรัสเซียและเป็นประเทศที่ดูเหมือนก็บอกว่าในแง่ระดับนโยบายใช่ประกาศคว่ำบาตรแต่ถ้าในแง่เอกชนก็ตัวใครตัวมันหมายถึงว่าแล้วแต่เขาจะออกหรือไม่ออกแต่สุดท้ายเรโนก็ต้องตัดสินใจออกเพราะว่ายอดขายของฝรั่งเศสเนี่ยตกต่ำขนาดเอาตัวนะยอดขายของเรโนในรัสเซียเนี่ยตกต่ำขนาดนี้แล้วมันไปฉุดภาพรวมของยอดขายเรโนทั่วโลกตกไปถึง 30% นะครับ นอกจากนี้ ยังมีธุรกิจ ให้บริการร่วมเดินทางที่เป็นประเภทสตาร์ทอัพที่เรียกกันว่า Lyft Lyft ดังมากในซานฟรานซิสโกที่รัฐแคลิฟอร์เนียก็คือคล้ายๆกับ Uber เนี่ยนะครับเป็นแบรนด์ Fighting เนี่ย Lyft ได้ประกาศปลดพนักงาน 60 คน ที่อยู่ในสายงานเกี่ยวกับทางด้านของธุรกิจบริการรถเช่าแล้วก็ยังปิดสายงานบริการรถเช่าของ Lyft อย่างถาวร นะ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ชี้เห็นว่าตอนนี้ ในอุตสาหกรรมยานยนต์บริการเรื่องของรถยนต์บริการรถเช่าหรือว่าการผลิตรถยนต์ที่เป็นลักษณะของการเปลี่ยนจากเครื่องสันดาปเนี่ยนะครับไปเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยมันกำลังตอบชัดเจนเลยครับว่ากำลังเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาแบบด้วย speed ที่เร็วอย่างมากๆลองกลับมาดูกรณีของฟอร์ดดีครับที่บอกว่าปลด 8,000 คนเนี่ยนะฮะแล้วบอกด้วยซ้ำไปว่าปลดทั้งฝ่ายบริหารปลดทั้งพนักงานที่อยู่ในสายพานการผลิตเครื่องยนต์แบบสันดาปที่ใช้เครื่องที่ใช้พวกน้ำมันสำเร็จรูปด้วยซ้ำไป นอกจากนี้แล้วฟอร์ดเขาไม่ได้แค่ปลดแค่นั้นเนี่ยเขายังบอกเลยว่าเขาไปเพิ่มเงินให้กับโครงการเปลี่ยนผ่านจากการผลิตเครื่องยนต์สันดาปไปเป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้านี่นะครับ โดยการเพิ่มงบประมาณเนี่ยจากเดิมตั้งไว้ 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ 1.11 ล้านล้านบาทเพิ่มขึ้นไปเป็น 50,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือจาก 1.11 ล้านล้านบาทเป็น 1.85 ล้านล้านบาทด้วย ชัดครับ ว่าไปทางนี้แน่นะและนอกจากนี้แล้วเนี่ยยังตั้งเป้าในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า EV ยังไม่พอยังไม่เพิ่มเป้าอีกนะฮะโดยบอกว่าจะต้องผลิตรถยนต์ไฟฟ้า EV ยี่ห้อ ฟอร์ด มอเตอร์เนี่ยนะฮะให้ได้เนี่ยจากเดิมตั้ง 600,000 คันภายในปีหน้า ต้องเป็น 2 ล้านคันภายในปี 2026 คือ 4 ปีจากนี้ไปครับ เห็นไหมฮะ ว่าการเดินทางของอย่างค่ายรถยนต์ของ ฟอร์ด นี่ชัดเลยนะ 1. เพิ่มงบประมาณไปสู่การเป็นรถยนต์ไฟฟ้าสมบูรณ์แบบในการผลิต 2. ขยายเป้าในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอย่างสมบูรณ์แบบภายใน 4 ปีเพิ่มขึ้นอีก 3. ปลดพนักงานนะลดต้นทุนเซฟค่าใช้จ่าย เพื่อที่จะประหยัดเงินและไปสามารถเพิ่มงบประมาณตรงนั้นและการปลดพนักงานก็ไปปลดในสายงานที่ผลิตเครื่องยนต์แบบสันดาปก็ชัดอีก นะเห็นไหมครับว่าภายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์พวกประเภทอย่างนี้เยอะแยะมากมายไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้การทำงานต้นทุนหรือการปลดพนักงานในแต่ละประเภทแต่ละองค์กรที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทำให้หลายคนเป็นงงเหมือนกันนะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปครับว่าตอนนี้ คนเนี่ยนะฮะสำคัญที่สุดในการปรับตัวเองในยุคสมัยนี้ละ ปรับตัวเองหาโอกาสใหม่ สร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง ปรับปรุงความชำนาญความพร้อมตลอดจนประสบการณ์ของตัวเองให้คมและเข้ม อยู่ตลอดเวลา เพราะโลกเปลี่ยนธุรกิจเปลี่ยนมุมมองของการบริหารจัดการเปลี่ยนเทคโนโลยีเข้ามาเกิดขึ้นพฤติกรรมของลูกค้าเปลี่ยนกันอย่างสมบูรณ์แบบชนิดหน้ามือเป็นหลังมือและจะไม่กลับไปเดินทางในเส้นเก่าซะด้วยซ้ำไป ดังนั้นถ้าหากว่าใครยังเลือกที่จะเป็นมนุษย์เงินเดือน ยังคงที่จะทำงานในองค์กรชั้นนำหรืออาจจะออกมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของธุรกิจแต่มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายนักในยุคสมัยนี้เพราะทุกคนนั้นมีเทคโนโลยีติดอยู่กับฝ่ามือของตัวเองอย่างเช่นมือถือระบบโซเชียลมีเดียอะไรก็แล้วแต่ เพราะนั้นไม่ง่ายครับในยุคสมัยนี้ครับถึงได้บอกว่ากรณีวันนี้ที่เอามาเล่าทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันเป็นบอกว่าเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาจากโควิด -19 แต่กำลังเจอกับภาวะที่จะสู่ถดถอยและมันก็ทำให้แต่ละกลุ่มของประเภทธุรกิจนั้นมีมุมมองการลดต้นทุนและการตัดสินใจที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ